สนับสนุนโดย ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ ดำ หยาบ เฟื่อน เท่ากับดี ยาสีฟันสมุนไพร ดอกบัวคู่ มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ครับในช่วงที่น้องๆกำลังเข้าเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับก็มีความเป็นห่วงออกมานะฮะว่า สาขาวิชาบางวิชาซึ่ง มีความสำคัญต่อประเทศไทย ในแง่ของความเป็นประเทศเกษตรกรรม แต่กลับ
อืม
มีคนเรียนน้อยมากจนวิกฤตเลยนะฮะ คือสาขาวิชาด้านการเกษตร คนเลือกน้อยมาก
ครับ
คนเลือกไปเรียนน้อยมากนะ เรื่องนี้เปิดเผยจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอาจารย์วุฒิชัยกปิลการนะฮะบอกว่าจากการสอบคัดเลือก บุคคลที่เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาด้วยระบบกลางหรือว่า admission เนี่ยนะฮะ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่านักเรียนเลือกเรียนสาขาเกษตรน้อยจนน่าเป็นห่วง
อืม
นะทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมแล้ว การเกษตรเนี่ยถือเป็นทางรอดของประเทศ เท่าที่ดูเนี่ยนะอาจารย์วุฒิชัยบอกว่าไม่ได้ดูเฉพาะม.เกษตรเท่านั้นนะฮะ แต่ว่ามหาวิทยาลัยอื่นก็มีคนที่เลือก วิชาเกษตรเนี่ยน้อยลง ถือว่าน่ากลัวมากในมุมของอาจารย์วุฒิชัย เพราะหากเราผลิตบัณฑิตออกไปพัฒนาการเกษตรของประเทศได้น้อยเนี่ยนะต่อไปผลผลิตทางการเกษตรที่ออกมาเนี่ยจะสู้เพื่อนบ้านไม่ได้ โดยเฉพาะหลายประเทศที่พัฒนาการเกษตรไปมากเช่นเวียดนามนะตอนนี้ผลิตข้าวเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่บ้านเราเนี่ย ผลิตข้าวได้ 800 กิโลกรัมต่อไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปโดยที่ไม่มีบัณฑิตหรือไม่มี คนที่มีความรู้นะไม่มีผู้ที่จบในแง่ของเกษตรกรรมออกมาโดยตรงเนี่ย จะปรับเทคโนโลยีสู้เขาไม่ได้
อืมอืม
ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปนะอาจารย์วุฒิชัยบอกว่าจะสู้เพื่อนบ้านไม่ได้แน่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2558 AEC
ครับ
ประชาคมอาเซียน สินค้าเกษตรจะเป็นส่วนหนึ่งของทางรอดของประเทศ นะขณะนี้กลุ่มประเทศอาเซียนยอมรับความสามารถในด้านการเกษตรของเรา <coughs> เร็วๆนี้เนี่ยนะที่ผ่านมา คณะทูตจากอินโดนีเซียมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบอกว่าจะส่งนักศึกษาของอินโดนีเซียมาเรียน ด้านการเกษตรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นเรื่องน่ายินดีมากแต่ว่า อนาคตล่ะจะเป็นยังไงณวันนี้เนี่ย มีคนมาดูงาน
ครับ
นะเทคโนโลยีหรือว่าการเรียนการสอนด้านการเกษตรแต่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะมีคนเลือกเรียนเกษตรน้อยลง นี่นะหรือว่า
อืม
บางกรณีเนี่ย มันไฟบังคับไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรก็เลือกไปอันดับท้ายๆเพราะคะแนนต่ำคะแนนต่ำ
ครับ พวกนี้ก็เรียนมาก็ไม่ได้ใช้หรอก
ไม่รู้จะเรียนไปเกษตรแล้วมันดูแบบ มันดูใช่ไหมมันดู ไม่เท่อะ
เพื่อนไม่ได้เลือกอ่ะเออ
เพื่อนไม่ได้เลือกแล้วมันไม่รู้ว่าจะเรียนแล้วจะต้องไปทำนาหรือยังไง
ฮะ
นะก็ไปเรียนคณะที่เท่ๆหน่อย
โอ้โห
ทั้งที่นี่คือทางรอดของประเทศนะฮะ
ครับ
ทางรอดของประเทศเสียงออกมาจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่รู้ว่าจะไปกระตุ้นเตือน ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรทำไมปล่อยให้สาขาวิชาที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยขนาดนี้ซบเซาได้ถึงเพียงนี้
นั่นน่ะสิ
เหมือนยุคหนึ่งที่เราเคยพูดกันนะคุณโมไนย ครูอะนะครูกลายเป็น
ครับ
อันดับท้ายๆที่เด็กเลือกที่จะเรียนทั้งที่ นี่คือบล็อกหรือว่านี่คือรากฐานของการพัฒนาประเทศพัฒนาคน
ครับ
กลายเป็นว่า สาขาวิชาเหล่านี้ถูกละเลยจากคนรุ่นใหม่ไปแล้ว
อืมอืม
นะฮะ อ้าวก็ รอดูนะฮะว่าจะมี ท่าทีกันอย่างไร
ฮะ
หลังจากนี้
แล้วก็บอกน้องๆหนูๆได้เลยว่าถ้าคุณเรียนด้านการเกษตรมาเนี่ยคุณไม่อดตายแน่นอนน่ะ รับรองได้
ยิ่งในอนาคตนะครับ <coughs> ประชาคมอาเซียนนะแล้วอาเซียนนี่คือ พูดตรงๆคือครัวของโลกอ่ะ
ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแหละ
ใช่คือแหล่งธรรมะแหล่งอาหาร ที่ <coughs> มีความสำคัญ ต่อโลกใบนี้ทั้งใบเลยเพราะฉะนั้นในอนาคตใครที่มีความรู้ด้านการเกษตร ใครที่มีความรู้เรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตร
ครับ
นี่จะเป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติ ในอนาคต
อืม กลับไปเรียนทันไหม
ไม้แก่ดัดยากแล้ว <laughs> ฝากน้องๆหนูๆเอาไว้
<laughs> ฮะ
นะฮะอย่าไปมองว่ามัน มันไม่ค่อยใช่ไหม
เออบางคนบอกมันไม่เท่เงินไม่เยอะไม่ได้ทำงานในเมือง
<coughs> มัน แต่ถ้ามองไกลๆมองอนาคตอย่างที่ท่านอธิการเกษตรบอก นะนี่คือทางรอดของประเทศไทยแล้ว ต่อไปเนี่ยจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
นะ
อ่ะ
เอา
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ เรื่องของปัญหามลพิษทางกลิ่น นอกจากพี่น้องประชาชนนะครับจะได้รับผลกระทบแล้ว ความจริงแม้กระทั่งสน.ของตำรวจเองครับก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าพื้นที่ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับสน.ที่ผมพูดถึงครับก็คือสน.ฉลองกรุงมีข่าวนะครับว่าตำรวจในโรงพักแห่งนี้ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 99 นายเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับจากกลิ่นของสารเคมีที่เหม็นมากรวมทั้งผลกระทบเนี่ยยังมาถึงคนที่ไปใช้บริการที่สน.ฉลองกรุงด้วย เพราะฉะนั้นครับเมื่อวานนี้เลยมีการลงพื้นที่ของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีนะครับพอเดินทางไปถึงสน.เท่านั้นแหละครับโอ้โหท่านผู้ช่วยเนี่ยบอกยอมรับเลยฮะกลิ่นเหม็นมากจริงๆได้กลิ่นสารเคมีที่อยู่ในโรงพักทันทีที่เดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาดูแลสารทุกข์สุขดิบของลูกน้อง แนวทางในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับทางโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยท่านก็บอกนะครับแบ่งการดำเนินการเป็น2ระยะด้วยกันตามบัญชาของพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อย่างแรกครับระยะสั้นก็ได้มีคำสั่งให้ย้ายสถานที่ทำการของสน.ฉลองกรุงจากสถานที่เดิมเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเป็นการชั่วคราวก่อน6เดือนนะครับก็จะใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงพื้นที่สักเล็กน้อยแล้วก็น่าจะสามารถเปิดรับใช้พี่น้องประชาชนได้อีก2อาทิตย์ข้างหน้า ส่วนระยะยาวครับจะพิจารณาหาสถานที่ก่อสร้างโรงพักแห่งใหม่ซึ่งคิดว่าคงใช้เวลาไม่เกิน2ปีนอกจากนี้ครับทางสน.เขาก็จะประสานให้สำนักสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดูในพื้นที่ด้วยว่าระดับมลพิษอยู่ในขั้นไหนกันแน่และจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่าเพื่อหาทางออกให้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของข้าราชการตำรวจที่สน.ฉลองกรุงมากฮะ โอ้โห
<coughs> ก็อยู่แถวๆลาดกระบังก็ต้องใส่ที่ปิดจมูก
ตำรวจนี่ โอ้โหต้องเอามาปล่อยควันแบบปล่อยกลิ่นกันเลยอ่ะใช้กลิ่นสู้กัน
เพื่อกลบกลิ่นเดิม อ่ะนี่นะเอาอีกเรื่องหนึ่งที่ ค่ายทหารหรือไม่
ครับ
เหตุการณ์ชุลมุนที่ค่ายทหาร
ชุลมุนเลยนะ
ชุลมุนโดยที่ไม่ใส่เสื้อผ้า
ครับ
นะ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้สัมภาษณ์นะครับกรณีที่มีคลิปหลุดออกมานะ แพร่ไปตามโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Twitter เว็บไซต์ต่างๆนี่แชร์กันจ้าละหวั่นเลยนะ31 ภาพด้วยกันนะครับภาพที่มีคนที่แต่งกายเนี่ยนะคล้ายๆกับทหาร นะครับหลายคน แล้วก็กำลังนี่นะทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันอยู่ มีครูฝึก ดูเหมือนว่าจะเป็นครูฝึกด้วย
อืม
ดูเหมือนว่าจะเป็นเอเนนด้วย นะล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์ <coughs> ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการสอบสวน นะฮะแต่เบื้องต้นก็ต้องขอร้องให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับกำลังพล นะทหารมีเป็นแสนแสนนาย
ครับ
มันอาจจะมีอยู่บ้าง ที่ออกนอกลู่นอกแถวนะครับตอนนี้การสอบสวนคืบหน้าไปเป็นลำดับว่าใครเป็นคนทำนะฮะประเด็นสำคัญที่คุณประยุทธ์บอกเนี่ยนะครับบอกว่าเบื้องต้นที่ทราบเนี่ยอาจจะไม่ใช่การข่มขืน แต่ อาจจะเป็นความคึกคะนองหรือเหตุผลอื่นอย่างไรก็ต้องให้เกียรติผู้หญิง นะเพราะว่าเขาคงไม่อยากจะให้ภาพเนี่ยออกมาแบบนี้ถ้าสอบสวนแล้วได้ผลอย่างไรว่าทหารผิด ก็จะต้องลงโทษสถานหนักนะครับไปฟังบางช่วงนะครับการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ
กำลังสอบสวนอยู่นะก็คิดในข้อเท็จจริงแล้วก็คือต้องสอบสวนและให้ความเป็นธรรม ด้วยกับกำลังพลตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปตามลำดับนะครับว่าใครจะเป็นคนทำหน่วยไหนทำและทำด้วยสาเหตุอะไร แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเท่าที่สอบสวนในชั้นต้นแล้วเนี่ย ก็ประเด็นสำคัญก็คือไม่ได้เป็นการข่มขืนนะครับเท่าที่รู้ไม่ได้เป็นการข่มขืน อาจจะด้วยความคึกคะนองหรือด้วยเหตุผลอื่นๆก็ตามแต่อย่างไรก็ตามผมก็ต้องให้เกียรติกับฝ่ายผู้หญิงฝ่ายสุภาพสตรีนะ เขาก็คงไม่อยากจะมาเป็นภาพแบบนี้หรอกเพียงแต่ว่าต้องหาสาเหตุที่ข้อเท็จจริงมันคืออะไร แล้วก็ทหารเนี่ยถ้าสอบแล้วมีความผิดจริงก็ต้องลงโทษสถานหนัก ที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าถ้าไม่ได้เป็นการข่มขืนแล้วเนี่ยมันจะผิดกฎหมายไหม ก็ไม่น่าจะผิดนะเพียงแต่ว่าผิดวินัยทหาร วินัยทหารก็มีภาคทัณฑ์กักขังจำขัง งบเด็ดนะสูงสุดก็เป็นอย่างนั้น หรือถ้าผิดกฎหมายด้วยก็ไล่ออก เพราะฉะนั้นก็คงจะ สอบสวนก่อนนะครับว่าระดับไหนยังไงแล้วความเป็นมายังไง เท่าที่ทราบวันนี้ก็มีความคืบหน้าไปตามลำดับนะก็เรียนว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าขณะนี้ ไอ้ภาพแบบนี้ในเว็บไซต์เนี่ยได้เข้าไปกันหลายๆเว็บไซต์ด้วยกัน นั่นก็คงจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจดูนะครับ ว่ามันมีภาพใดที่มันไม่สมควรจะเข้าไปบ้าง ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะจริงๆแล้วก็คือว่าทหารมันมีผู้บัญชา มีระเบียบวินัยมีกฎหมาย เพราะนั้นก็ถ้าเห็นภาพอย่างนี้แพร่ออกมาก็น่าจะช่วยกันปิดซะก่อนแล้วก็แจ้งผู้บัญชาทราบเพื่อจะได้แก้ปัญหา ยังไงผมก็ไม่เก็บไว้ หรือปกปิดลูกน้องที่ทำไม่ดีนะครับ ก็ขอร้องว่าเว็บไซต์ต่างๆทุกเว็บไซต์ควรจะ ดูแล้วถ้ามันภาพอย่างเงี้ยมันไม่น่าดู มันไม่น่าจะเป็นทำให้ส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีนั้นก็ควรจะ เมื่อทราบมีคนแพร่เข้ามาก็รีบแจ้งปิดซะมันไม่ดูภาพนะเดี๋ยวจะแจ้งผู้บัญชาเขาทราบกองทัพบกก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งแพร่ต่อไปต่อไปผมก็ไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรอีกหรือเปล่า ในการที่จะต้องการที่จะดิสเครดิตทหารอีกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ไม่อยากจะโทษคนอื่นนะปัญหามันก็คือทหารเป็นคนเริ่มทำทหารก็ต้องรับผิดชอบนะครับก็ขอยอมรับ ในความผิดพลาดครั้งนี้นะแล้วก็จะแก้ปัญหาให้ดีที่สุด
ครับมีรายงานข่าวแจ้งนะครับว่า ในการประชุมสรุปสถานการณ์ประจำวันของกองทัพบก นะฮะพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นประธานในที่ประชุมก็นำเรื่องภาพฉาวมาพูดคุยในที่ประชุมนะครับ
ครับ
โดยพลเอกประยุทธ์บอก คือแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าทำให้กองทัพบกเสียหายโดยเฉพาะคนที่เป็นครูฝึก ที่สั่งให้ทหารเกณฑ์มาทำเรื่องนี้ในค่ายทหารแถมยังถ่ายรูปเอาไว้อีก นะ รายงานข่าวแจ้งนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ได้ให้ฝ่ายกฎหมายของกองทัพไปดูในรายละเอียด ว่าจะเอาผิดจากผู้ที่นำภาพเหล่านี้มาเผยแพร่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้หรือไม่ นะครับนอกจากนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็ห่วงหน่วยงานต้นสังกัดจะได้รับความเสียหาย จึงสั่งให้ปิดว่าหน่วยใดนะเป็นหน่วยที่ เป็นหน่วยเกิดเหตุนี่นะ เพราะคนทำผิดคือทหารไม่ควรให้หน่วยงานต้นสังกัด เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของบุคคล นะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเก่า เกิดมา3 ปีแล้ว ทหารเกณฑ์ที่อยู่ในภาพก็ปลดประจำการไปหมดแล้ว นี่คือ ส่วนหนึ่งในที่ประชุมซึ่งข่าวก็ออกมา
อืม
นะพลเอกประยุทธ์ก็ดูเหมือนจะโมโหมาก แล้วทีนี้สถานที่ที่เกิดเหตุนะฮะ เมื่อภาพเนี่ยแพร่ออกไปแล้วคุณโมนายก็เริ่มมีการ
ครับ
โต๊ะนี้มันที่ไหน
อืม
นะ ไอ้คอมนี้มันของหน่วยอะไรนะเก้าอี้แบบนี้มันมีที่ไหนตู้ตู้นี้มันมีของหน่วยไหน ก็เริ่มแกะรอยไปเรื่อยๆปรากฏว่า มีการคาดการณ์กันนะครับว่ามันอาจจะมาจากค่ายทหารในแห่งหนึ่งในเพชรบูรณ์
อืม
จังหวัดเพชรบูรณ์
ฮะ
นะครับอาจจะมาจากที่นั่นนะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 แม่ทัพโฆษกกองทัพภาคที่3นะครับพันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง นะก็บอกว่าตอนนี้แม่ทัพภาคที่3นะครับสั่งให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่3ทั้ง26ค่าย ในจังหวัดภาคเหนือสอบสวนเรื่องนี้แล้วนะครับว่ามันไปเกี่ยวพันกับหน่วยงานไหน แล้วก็บอกด้วยนะครับบอกว่าถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาค 3 จะต้องมีรายงานให้ชัดเจนนะแต่ว่าตอนนี้ขอตรวจสอบก่อน นะครับขอตรวจสอบให้ละเอียดเพราะเรื่องนี้ครูฝึกหรือว่านายสิบที่ปรากฏในภาพ เห็นใบหน้าชัดเจน
ครับ
น่าจะรู้อ่ะ โฆษกแม่ทัพภาค 3บอกน่าจะรู้ว่า อยู่หน่วยไหนนะครับและเมื่อวานนี้พันโทดนัยบัวมานะครับฝ่ายข่าวจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์นำผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่บริเวณกองร้อยจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ หลังจากมีข่าวคลิปเฉา เผยแพร่ออกไปนะฮะแล้วก็บอกว่า ตอนนี้คำสั่งของผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชานะครับ ให้ตรวจสอบ ทุกค่ายทหารในจังหวัดเพชรบูรณ์ว่า เป็นสถานที่เกิดเหตุ หรือไม่ นี่นะฮะ มีการไปตรวจบางจุดด้วยแล้วนะคุณโมไน แต่พบว่า
ครับ
สิ่งของต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้เอกสารตู้ไม้จอคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นรุ่นเก่า ไม่มีอยู่ ในค่ายในจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปตรวจสอบบางจุด แต่ว่าก็ต้องรอการตรวจสอบ
ไม่รู้มันเก่าเปลี่ยนใหม่หรือยังไง
ไม่รู้ใช่นะฮะไม่รู้ว่าเปลี่ยนใหม่ไปแล้วหรือยังไงในช่วงที่ถ่ายยังเป็นของเก่าอยู่แต่ว่า
ครับ
หลังจากนั้นเปลี่ยน ก็ต้องตรวจสอบย้อนไป
ครับ
นะว่ามันมีการเปลี่ยนหรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจมากนะฮะถ้าคืบหน้าเดี๋ยวจะมารายงานต่ออีกทีหนึ่ง
ครับ
ผมพามาดูกรณีของคุณตั๊กบงกชกันบ้างนะครับที่ไปถ่ายภาพยนตร์ที่พัทยาหลังจากมีการไปแสดงความคิดเห็นเรื่องการเสียชีวิตของอากงแล้วปรากฏว่าก็ถูกคนเสื้อแดงที่พัทยานะครับมีการขับไล่บางคนอาจใช้คำว่าถูกคุกคามเมื่อวานนี้ก็เลยมีมุมมองออกมาครับจากทางรองนายกรัฐมนตรีคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ คุณยงยุทธบอกนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าที่บอกว่าไปขับไล่มีใครเห็นไหม โดยส่วนตัวเขาไม่เห็นว่าเป็นการขับไล่อะไรนะครับเพราะว่าคนเสื้อแดงแค่ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ของเขาเท่านั้นเองและคงไม่ใช่การคุกคามหากคุกคามต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีทันทีซึ่งถ้าเกิดว่าคุณตั๊กบงกชรู้สึกถูกคุกคามแล้วทำให้เสียเสรีภาพก็สามารถไปแจ้งความได้เพราะว่าบ้านเมืองมีกฎหมายอันนี้คือมุมมองคุณยงยุทธนะฮะ อีกคนหนึ่งไปดูคุณเฉลิมอยู่บำรุงกันบ้างรองนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าก็เป็นเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างกันในมุมมองการเมืองเท่านั้นเองและเชื่อว่าคนเสื้อแดงไม่ได้ต้องการกดดันครับแต่เป็นแค่สีสันของการแสดงความเป็นประชาธิปไตยมากกว่า มุมมองจากรองนายก2คนโอ้โห
สีสันนะ
สีสันมาก
แหม คงไม่มีใครอยากจะได้สีสันแบบนี้มั้ง
ขับมอเตอร์ไซค์ตามเลยเนี่ย
ตะโกนด่านะฮะ
ฮะ
ก็ในมุมของคุณเฉลิมก็บอกว่าเป็นสีสัน
อืม
มันดูเหมือนน่าสนุกนะ
ดูเหมือนสวยงามอะ
สวยงามนะ
แต่ในมุมมองคนที่โดนเนี่ย โอ้โฮ
นี่นะอ่ะแต่ว่า หนึ่งในกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระ
ครับ
ก็บอกนะครับบอกว่า ในสังคมประชาธิปไตยนะความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดเห็นเหมือนกันแต่ความขัดแย้งและความแตกต่างทางความคิด นะฮะสังคมต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นะสังคมไทยต้องสรุปบทเรียนความเห็นที่แตกต่างกันในทางการเมือง และต้องให้ความคุ้มครอง ความเห็นที่ขัดแย้งจากความเห็นของตนเพื่อป้องกันไม่ให้ไปสู่ความรุนแรง นี่นะฮะ
อืม
อ้าว โอ้โหคนนี้แรงเลยนะคุณหมอเหว
ครับ
งโตจิราการนะครับสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยนะครับก็เป็นแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยนะฮะก็บอกว่าเอ๊ะคุณตั๊กบงกชเนี่ยนะ ไปบอกว่าอากงไปอยู่ในนรกอะไรเนี่ยไม่ทราบว่า คุณตั๊กบงกช ไปเห็นอากงในนรกแล้วหรือยังไง
อื้อฮือ
ถึงได้รู้ว่าอากงเนี่ยไปนรก หรือไปที่ไหน
ครับ
นะการที่คนเสื้อแดงไปคัดค้านที่พัทยาก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อประชาชนไม่สบายใจเขาก็ไปแสดงตัวว่าไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้มีการทำร้ายหรือทำลายอะไร ถ้าคุณบงกชไม่สบายใจก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ ก็เท่านั้นเอง
ครับ
นี่นะ ส่วนในสภานะครับตกลง
เป็นยังไงบ้างครับ
รัฐธรรมนูญผ่านนะฮะในมาตรา 2 หลังจากนี้ก็จะนัดหมายลงมติในมาตรา 3 ก็คือโหวตแล้วล่ะ
ครับ
ในชั้นของการแปรยติ 15 วัน ก็จบสิ้นล
อืม
งนะครับในชั้นของการแปรยติ ก็จะนัดกันอีกทีนึงเนี่ยนะหลังจากนี้อย่างน้อยๆก็15 วัน นะครับก็อาจจะเป็นต้นเดือน มิถุนา ที่จะลงมติกันนะครับก็มีการคาดการณ์
ครับ
แบบกว้างๆเอาไว้นะว่ากระบวนการทั้งหมดทั้งปวงนะครับหลังจากนี้การเลือกตั้งสสรการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒินะฮะ การร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญฉบับ 19 ฉบับล่าสุดก็ประมาณมิถุนาหรือกรกฎาคม
เมื่อไหร่ครับ
2556
ก็ร่วมๆปีหนึ่งพอดีนะ
ก็อีกปีหนึ่ง ขั้นตอนทั้งหมดนะก็อีกปีหนึ่งแต่ว่าดูมันก็จะไม่ค่อยราบรื่นนะคุณโมไน
ครับ
เพราะว่าทางฝ่ายของประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็เตรียมที่จะไป ยื่นคำร้องนะครับต่อผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนะครับคุณวิรัต กัลยาสิริสสสงขลานะในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของประชาธิปัตย์บอกว่าวันสองวันนี้เนี่ยนะฝ่ายกฎหมายของประชาธิปัตย์จะเข้ายื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้วินิจฉัยถึงกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญว่าขัดต่อข้อกฎหมายหรือไม่ นะ
ครับ
โดยประเด็นที่อาจจะขัดต่อข้อกฎหมายเนี่ยนะครับก็คือ มาตรา 291 เนี่ยนะครับที่กำหนดให้แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ นะฮะ นี่ปมหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นการทำประชามติ ที่จะต้องทำก่อนที่รัฐสภาจะพิจารณานะเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ผ่านประชามติจากประชาชนแล้ว รัฐสภาจะตั้งสสรเพื่อไปยกร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้นะเพราะสสเป็นผู้รับมอบอำนาจจากประชาชนจึงไม่สามารถมอบอำนาจต่อได้นี่อีกปมหนึ่งนะครับ สองเรื่องที่ ประชาธิปัตย์บอกว่านี่อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูบทวิเคราะห์กันดูหน่อยนะฮะว่าต่อจากนี้ไปผ่านวาระ2ไปแล้วเข้าสู่วาระ3เนี่ยการดำเนินการจะมีอะไรบ้างโดยเฉพาะสาระสำคัญนับจากนี้ไปนะครับติดตามได้จากบทวิเคราะห์ห้องข่าว
นี่ก็
The Nation โดยคุณตุลสถิตทัพทิมนะครับและช่วงนี้เรา2คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
จบไปจนได้ค่ะสำหรับการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่2ซึ่งรัฐสภาใช้เวลาประชุมกันยาวนานมาก
ครับ15 วันครับ
ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้ไปเนี่ย ก็จะมีการนัดเพื่อที่จะลงมติในวาระที่3
ครับก็ เท่าที่กำหนดไว้ก็คือ15 วันนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นปลายเดือนนี้ปลายเดือนพฤษภาคมหรือไม่ก็ต้นเดือนมิถุนายนวันที่ 1ครับก็15
ค่ะ
วันหลังจากนี้นะฮะ
ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาหลักๆที่มีการแก้ไขเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญก็คือการให้มีสสรเนี่ยแหละ
ครับ ครับเอาก็ประเด็นหลักเลยนะฮะก็สูตร77บวก22นะครับ
สสร 99 คน
ครับมาจากการเลือกตั้ง77คนนะฮะแล้วก็มีการแต่งตั้งอีก22คนครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาหลักซึ่งที่จริงก็ผ่านไปตอนต้นๆแล้วในช่วงอาทิตย์แรกเลยก็ประเด็นนี้ก็จบแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ก็ใช้เวลาอีกหลายวันที่จะคุยกันประเด็นอื่นๆนะฮะก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องว่าสสรหลังจากเสร็จงานนี้แล้วเนี่ยจะเล่นการเมืองได้หรือเปล่าซึ่งเพิ่งมาพูดคุยกันวันนี้ก็ตกลงกันว่ายังสามารถที่จะออกมาเป็นสสหรือสวได้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะคือมีบางฝ่ายพยายามเสนอบอกว่ากำหนดนิดนึงดีไหมว่าหลังจากร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยกำหนดว่าภายใน5ปีสสรห้ามมาเป็นสสสวห้ามมาเล่นการเมือง
ครับ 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 ครับ
แต่ก็ไม่ผ่าน
ครับ เรื่องอีกบางเรื่องเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการ รับสมัครของสสรนะฮะว่าจะหาเสียงได้ไหมหลังจากสมัครแล้วจะหาเสียงได้หรือเปล่าก็สรุปแล้วก็เหมือนกับการ
ค่ะ การเลือกสว
เลือกสวนะครับก็คือ ก็คือหาเสียงไม่ได้นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับแค่บอกประชาชนได้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน
สวเขาจะบอก
background การศึกษาเป็นยังไงแต่จะบอกว่าจะทำโน่นจะทำนี่จะสู้เพื่อสิ่งโน้นสิ่งนี้คงทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อีกส่วนหนึ่ง22คนเนี่ย คงจะถูกจับตาเป็นพิเศษที่บอกว่า ก็น่าจะเป็นช่องทางในการล็อกสเปคเพราะว่ากระบวนการก็คือกระบวนการคัดเลือกโดยรัฐสภา
ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนเสียงข้างมากก็คือรัฐบาล
ครับอันนี้ก็พยายามที่จะคัดค้านกันก็ไม่สำเร็จอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เท่ากับว่าที่มาของสสรเนี่ยทางรัฐบาลค่อนข้างที่จะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ
นั่นคือสิ่งที่เขากลัวกันไงคะว่า
ครับ
ถ้ามาตามแนวทางของร่างรัฐบาลเป๊ะๆเนี่ย
ครับ
77 มาจาก 77 จังหวัดเนี่ยแล้วก็อีก 22 คนที่มาจากการคัดเลือกโดยรัฐสภา
ครับ
ก็ง่ายต่อการที่จะล็อกสเปค
ครับ
แต่จะเป็นได้หรือเปล่ายังไงก็คงจะต้องดูต่อ
ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนขั้นตอน หลังจากร่างรัฐธรรมนูญนี้เสร็จค่ะ
มีสสรแล้ว ก็จะใช้เวลาประมาณ60วัน90วันขอโทษนะฮะ 90วันในการที่จะหลังจากที่โหวตวาระที่3แล้วเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ3เดือนที่จะ
90 วันในการเลือก มีสสร
เราจะมีสสรขึ้นมานะครับสสรจะมีเวลา240วัน
8 เดือน
8เดือนครับค่อนข้างเต็มที่เลยนะฮะ
ค่ะ
ที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมีข้อแม้อยู่นิดเดียวนะฮะหลังจากที่ประชุมกันมา15วันเนี่ยสสรชุดนี้ เขียนใหม่เขียนได้แทบทุกเรื่องแต่ว่าก็จะตกลงกันว่าจะไม่แตะเรื่องสถาบัน ครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆคนก็ติงมานิดหน่อยว่าเราเลือกสสรขึ้นมาแล้วร่างรัฐธรรมนูญเพื่อมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ทำไมจะต้องมีข้อแม้
มีข้อจำกัด
อันนี้ก็เป็นที่ โต้แย้งกันแต่ก็ผ่านมาได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็ต้องมีกระบวนการทำประชามติ
ครับคิดว่าจะใช้อีก60วัน
ค่ะถ้าบวก ระยะเวลาทั้งหมดมีสสรร่างรัฐธรรมนูญทำประชามติจะได้รัฐธรรมนูญใหม่ประมาณ
อีกปีหนึ่งอย่างต่ำกลางปีหน้าครับกลางปีหน้าประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมปีหน้าครับ
กลางปีหน้า ค่ะแต่
ก็นับจากวันนี้ไปก็ ยาวนานเหมือนกัน
ค่ะก็คือว่าถ้ามองย้อนกลับไป15วัน
ครับ
ยาวเหมือนกันที่ทาง รัฐสภามีการอภิปรายกันมา15วันวาระ2ผ่านแล้ว
ครับอันนั้นจะดูเป็นเรื่องง่ายไปเลย15วันที่ผ่านมาที่เรา อดหลับอดนอนนะครับตามข่าวเรื่องนี้กันมาก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายของรัฐบาล
ค่ะแต่หลังจากนั้นเป็นต้นไป เรื่องยากจริงๆน่าจะเกิดขึ้นค่ะ